เช่นกัน เช่น สามเณรมี หลังฮดสงฆ์ครั้งที่หนึ่ง เรียก สำเร็จจัวมี หากผ่านการฮดสงฆ์ครั้งที่หก เรียกว่า ครูยอดแก้ว จัวมี สังเกตว่าการเรียกจัวหลังฮดสงฆ์จะนำหน้าชื่อด้วยลำดับสมณศักดิ์ คัดบางส่วนจากบทความฮดสงฆ์ที่หดหาย โดยเฉิดฉายบุตรดี ศิลปวัฒนธรรม ฉบับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พิธีเถราภิเษกหรือฮดสงฆ์เป็นงานประเพณีโบราณของชาวอีสานที่กระทำสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เป็นพิธีที่ชาวพุทธอีสานประกอบขึ้นเพื่อประโยชน์อย่างน้อยสองประการ คือเพื่อเป็นการถวายชั้นยศหรือสมณศักดิ์แก่พระมหาเถระ พระสงฆ์สามเณรผู้ทรงคุณ และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อีกนัยหนึ่งกล่าวกันว่า นอกจากจะเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมพิธีดังกล่าวแล้ว เชื่อกันว่าผู้เข้าร่วมนั้นจะประสบแต่ความสุขสวัสดี เจริญด้วยจัตุรพิธพร คืออายุวรรณะสุข และกำลังสติปัญญา พร้อมราบยศ เพราะถือว่าเป็นผู้ได้ร่วมฮดสงฆ์พระมหาเถระผู้มีความรู้ทางธรรม และจะได้รับส่วนแห่งบุญวาสนาบารมีของท่านเหล่านั้น ดังนั้นในสมัยโบราณหากมีพิธีเถราภิเษกฮดสงฆ์ณที่ใดแล้ว ผู้คนจะหลั่งไหลเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก การพิธีดังกล่าวเกี่ยวข้องกับชั้นยศของพระสงฆ์อย่างไรนั้น ลำดับชั้นสมณศักดิ์ของพระสงฆ์อีสานในครั้งโบราณ นิยมถือตามแบบอย่างมาจากกรุงศรีสัตนาคณหุตและเมืองหลวงพระบางในอดีต ซึ่งแบ่งเป็นลำดับชั้นได้ดังนี้ หนึ่ง ชั้นสำเร็จ บางแห่งเรียกสมเด็จ สอง ชั้นชา หรือปรีชา สาม ชั้นครูหรือครู สี่ ชั้นราชครู สำหรับครูบาอาจารย์สอนลูกเจ้านาย ห้า ชั้นเจ้าหัวครูฝ่าย หก ชั้นเจ้าหัวครูค้าน เจ็ด ชั้นเจ้าหัวครูหลักคำ แปด ชั้นเจ้าหัวครูลูกแก้ว เก้า ชั้นเจ้าหัวครูยอดแก้ว สิบ ชั้นราชครูหลวง สมณศักดิ์ตามข้อหนึ่งถึงข้อสี่เป็นสมณศักดิ์ฝ่ายปริยัติ ส่วนข้อห้าถึงข้อสิบเป็นสมณศักดิ์ฝ่ายบริหาร การเลื่อนสมณศักดิ์ฝ่ายปริยัติ พระภิกษุสามเณรจะได้รับสมณศักดิ์ชั้นใด จะต้องได้รับการศึกษาเป็นบันไดไต่ขึ้นเป็นชั้นๆตามหลักสูตร การแบ่งหลักสูตรการศึกษาในสมัยโบราณมีสามชั้น หลักสูตรชั้นหนึ่งหนึ่งเรียกว่าบั้น ซึ่งมีดังนี้ บั้นต้น หนึ่ง สูตรมนน้อย คือตั้งมงคลน้อยหรือมงคลน้อยได้แก่เจ็ดตำนาน สูตรมนหลวง คือตั้งมงคลหลวงหรือมงคลหลวงได้แก่สิบสองตำนาน ชายน้อยชายใหญ่จบบริบูรณ์ สอง สูตรมนกลาง คือธรรมจักรกัปปวัตนสูตร มหาสมัยสูตร อนัตตลักขณสูตร อาทิตตปริยายสูตร มาติกา แจง พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ พระวินัย พระสูตร สาม สูตรมนปลาย คือ สัทธนีติปกรณ์ หรือบาลีมูลกัจจายนสูตร อภิธรรมมัทธสังคหบาลี ปาติโมกขบาลี บั้นกลาง หนึ่ง เรียนมูลกัจจายนสูตร เริ่มตั้งแต่สามัญญาภิธานและสนธิ นาม อาขยาน กิจ สมาสเป็นต้นไป ดุจเรียนบาลีไวยากรณ์ในสมัยนี้ แต่พิสดารมาก และต้องเรียนจากพระคัมภีร์ใบลาน อักษรขอม อักษรธรรมอีสาน ธรรมล้านนา และไทยน้อย สอง แปลกรรมฐานบาลี อรรถกถาทั้งห้า คือพระวินัยอรรถกถา อรรถกถาปาจิตตี อรรถกถาจุลวรรค อรรถกถามหาวรรค อรรถ